สนองทาหอม อดีตรองเลขาธิการครุสภา ผู้นำครูผู้กล้าของชาติ ตลอดกาล ประธานในพิธีที่เคารพ ในนามชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือชคน.ถือเป็นเกียรติ และภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณา ให้เกียรติ มาเป็นสักขีพยาน ในพิธีการอันสำคัญในวันนี้ พร้อมทั้ง ให้เกียรติเป็นประธานในการบรรยายพิเศษ ซึ่งในวันนี้จะมีการประชุมสมัชชาครู และประชุมคณะกรรมการบริหาร ชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชุดที่ 25 ท่ามกลาง ความยนยินดีของพี่น้องมวลสมาชิก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และ มีผู้นำองค์กรครูทั้ง 4 ภูมิภาค ได้ให้เกียรติ ร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมประชุมในวันนี้ อันประกอบไปด้วย ประธาน ชมรมครูภาคกลาง ประธานสหพันธ์ครูภาคเหนือ ประธานสมาพันธ์ครูภาคใต้ ด้วยวัตถุประสงค์และอุดมการณ์ของผู้นำองค์กรครูของชาติ กลางน้ำเชี่ยวเกลียวน้ำหลาก จะเป็นหลักศิลาอันกล้าแกร่ง ท่ามกลางผืนฟ้าพายุจัด ลมพัดแรง จะเป็นดาวพราวแดงทอแสงท้า ท่ามกลางยุคเข็ญที่เป็นอยู่ จะเป็นผู้รังรองอันส่องหล้า จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา ให้มวลไทยเทิดว่า ข้าพวกเราคือครู ในโอกาสอันสำคัญ ในการอันก้าวผ่าน ตำนานครูอีสาน มากกว่า 20 ยุคสมัย มีผู้นำครูผู้กล้ามาแล้ว 24 ท่าน บัดนี้ องค์กรครูอีสานในนาม ชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอเชิดชูผู้นำครูผู้กล้ามือประสานรถดัดรถจัดพิพัฒน์กาลพันธ์ กาลพัฒน์ผู้นำองค์กรครูอีสานชุดที่ 25 นำฟันฝ่าขับเคลื่อนพลังครูอีสานสารงานครูร่วมกับ 4 ภูมิภาค เพื่อเป็นเกียรติและเป็นสิริมงคล จึงขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กรุณามอบสิ่งของที่ระลึก ให้กับท่านประธาน
ความหวังของแผ่นดิน
นะครับ
ด้านนี้ครับของ ชาวอีสาน ในตำนานของชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะจุดเทียนส่องโลกให้สุขใสผ่านมาจะขอสร้างสะพานเชื่อมความรู้สึก จะขอสร้างสำนึกล้ำคุณค่า จะขอสร้าง และปิดทองหลังพระปฏิมาของพระปฏิมาจะขอเชิดชูบูชาค่าคนครูครูอีสานและสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยขอให้จงเจริญไทยโยไทยโยไทยโย
เรียนท่านประธานชมรมครูประชาบาล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ท่านประธานพิพัฒน์ กาลพัฒน์ ท่านคือ เพชรเม็ดงาม ของภาคอีสาน และประเทศไทย หายากในแผ่นดิน เพราะเพชรแต่ละเม็ด ซุกอยู่ลึกมาก อยู่ไกลมาก แต่ว่าเราก็หาจนพบ ว่าเพชรเม็ดงาม ทอแสงประกายเป็นความหวังของพี่น้องเพื่อนครู ทั้งประเทศ ก็คือ ท่านโต้งของพี่น้องชาวอุบลราชธานีคนนี้แหละ เขาคือความหวังของวิชาชีพครู และเป็นความหวัง ของแผ่นดิน ภารกิจนี้ ยิ่งใหญ่นัก เรียนคณะกรรมการบริหารชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่าน ผมนี่ภูมิใจมากไม่ได้เดินทางไม่ได้ออกไปประชุมไม่ได้พบปะพี่น้อง มาหลายปี วันนี้ ยากยังไงก็ต้องมาเพราะประธานภาคคนใหม่เขาสั่ง ท่านเลขาธิการชมรมภาคเขาสั่ง ไม่มาไม่ได้เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ ความจริงไมค์สายน่าจะดัง แต่ไมค์ตัวนี้ดีไม่รู้ถ่านจะหมดตอนไหน น้องนุ่งสั่งต้องมาพี่ต้องมาผมก็คิดถึงทุกคนแต่ไปเยี่ยมไม่ได้ ติดปัญหาพอแก่มาเจอทุกคนแต่อย่าเจอเหมือนผมก็แล้วกัน เพราะว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันทำให้เราเดินทางไม่ได้ไปพบพี่น้องไม่ได้มาวันนี้ได้กำไร ได้พบทั้งประเทศเลย ได้พบทั้งประเทศ ผมดีใจมากวันนี้ ดีใจที่ได้พบผู้นำครูทั้งประเทศ มาจากภาคกลาง ท่านอำนาจสุนทรธรรมเป็นอะไรต่ออะไรมาเยอะ ต่อสู้เพื่อวิชาชีพครูมาเยอะ ร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันมานั่งอยู่ด้วยกันนี่ เหมือนกันหมด คิดถึงกันเพราะทุกข์ยากมาด้วยกัน เป็นตายมาด้วยกัน ท่านประวิตรบึงใสตลอดชีวิต หน่วยกล้าตาย โสตายในชีวิตราชการ เราอยู่ท่ามกลางนักรบ ของครูทั้งประเทศ ท่านประธานสกท ดร.วีระบูลย์ ก็เป็นพี่ของท่านเป็นน้องของผม เดินตามก้นกันมาต้อยต้อยตั้งแต่เล็กๆด้วยกันจนผมแก่ แต่เขายังหนุ่ม เขายังสู้เพื่อวิชาชีพท่านธีรศักดิ์ สุวรรณปัญญาจากภาคเหนือก็โอ้ย นี่ต้องชื่นชมทุกคนต้องขออภัยที่เอ่ยชื่อไม่ได้เขากระซิบมาว่าไม่เกิน30 นาทีถ้าเอ่ยชื่อทุกท่านชื่นชมทุกท่านอย่างเป็นกิจลักษณะหมดเวลาพอดี แต่ผมก็คิดถึงผมภูมิใจนะผมเคารพทุกท่านนะ ที่ไม่เอ่ยถึงแบบวิสัยอย่างนี้ ผมว่าจะได้เกษียณไหมนี่ แต่ก็เกษียณจน ทำออกท่านกลับไปอ่านอีกทีนะ ลดบทบาทของรัฐจากการเป็นผู้จัดการศึกษา ให้มาเป็นผู้จัดให้มีการศึกษา นั่นหมายความว่ารัฐธรรมนูญของท่านบวรเนี่ย รัฐไม่จัดการศึกษา สักระดับเลย ให้เอกชนจัดให้หมด ข้าราชการครูอยู่ไหน รัฐธรรมนูญของท่านบวรศักดิ์เนี่ยมาตรา286มีอยู่11วงเล็บ ไม่จัดการศึกษาเลย วงเล็บต่อมาเนี่ย ยุบไม่มีสพท มีแต่อย่างอื่นแบบทุกวันนี้แหละ ยุคกคศยุคคุรุสภายุคสกสค ยุคเขตพื้นที่ ยกเลิกใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู ยกเลิกวิทยาฐานะใน11วงเล็บนะของมาตรา286ครูเงียบทั้งประเทศเลย วิชาชีพครูไม่มีไม่ได้เป็นข้าราชการ ท่านประวิตรบึงสายตอนนั้นคสช.สั่งลงโทษยุบใครต่อต้านการ ยุบ วิชาชีพครูไม่ให้เป็นวิชาชีพชั้นสูงตายเลขาธิการครุสภา ท่านอำนาจสุนทรธรรมและคณะถูกปลดกลางอากาศเลย จนมาถึงวันนี้ไม่ตาย นักรบไม่ตาย ยืนยงคงกระพัน วันนั้นน่ะ เราจะเอาความจริงตรงนี้ไปบอกครูทั้งประเทศ เราถูกขัดขวางอย่างยิ่งท่านประวิตรไม่เคยถอยท่านวิทยาพันเพ็งเลขาธิการสกท.สมัยสู้ตาย องค์กรครูแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะศรีสะเกษเอารถตู้ของท่านวิสัยเดินทางตลอดไม่รู้น้ำมันมาจากไหนไม่รู้ ออกกันเองไปกันเองได้มั่งไม่ได้มั่ง จะออกจากพื้นที่ทหารคุมผอ.เขตทำทุกวิธีการทางไม่ให้คนมาประชุม สภานิติบัญญัติแห่งชาติผู้ยิ่งใหญ่สั่งศึกษาธิการจังหวัดสั่งผอ.เขตไม่ให้ครูมา มันเป็นยี่หยังจะเอาความจริงไปให้ครูเขารู้ ว่ามันเป็นเกิดแบบนี้นะกฎหมายกำลังเป็นแบบทำไมขัดขวางไม่ให้เราไปบอก จนกระทั่ง ท่าน รัฐมนตรี พลเรือเอกณรงค์ นามสกุลอะไรนะครับ นั่นแหละท่านครับ ท่านเห็นพวกเราทำหนังสือออกไม่กลัวท่านอิสระชนนันทวันคุ้มครองความปลอดภัยให้กับทุกชีวิตที่ไป ทั้งกฎหมาย นายใหญ่จะยังไงก็ช่าง จนกระทั่งรัฐมนตรีพลเรือเอกณรงค์ ท่านไปดูความจริงแล้วท่านออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมรับไม่ได้เหมือนกัน จะไม่ให้ครูเป็นข้าราชการต่อไปรับไม่ได้ผลสุดท้ายท่านก็หนีเลยเห็นไหม เขาเขียนเอาไว้ท่านต้องจำไว้เนี่ย มาตรา 286 วงเล็บ 1 กระจายอำนาจการจัดการศึกษา โดยลดบทบาท ของรัฐ จากการเป็นผู้จัดการศึกษา ให้เป็นผู้จัดให้มีการศึกษา แปลว่ารัฐไม่ต้องจัดการศึกษาต่อไป แล้วก็ยุบหมดเลยวิชาชีพ ถ้าท่านประวิตร ประธานภาคสมัยนั้นและคณะ ท่านสมัครเยาวกร และผู้บริหารชมรมวันนั้น ไม่เข้มแข็งพอ ท่านวิทยาพันเพ็งและคณะ ไม่กล้าหาญพอ ถ้าท่านอิสระชนนันทบัน และพี่น้องครูอีสานไม่ให้ความร่วมมือจริง แพ้แล้ว ไม่มีข้าราชการครูแล้ววันนี้ จึงอยากจะบอก ให้ท่านทำความเข้าใจ ว่าไม่ใช่ไปเดินขบวนหรือไปสู้แบบไม่มีความรู้ แต่ที่ทำไปแล้ว ปรากฏว่าคสช.เป็นมวยใหญ่ ยึดอำนาจได้ นักวิชาการวันนั้นเป็นนักวิชาการบรรดาศักดิ์นักธุรกิจการศึกษากะว่านอกยกหนึ่งเลย นอกยกหนึ่งเอาให้สำเร็จแต่ไม่สำเร็จ สู้ชมรมภาคสู้สคท.ไม่ได้วันนั้น กฎหมายทุกฉบับหยุดไว้ก่อน มันยังดีมันยังใช้ได้เพียงแต่ส่วนกลางไม่ดำเนินการเท่านั้น มันก็มาจนถึงทุกวันนี้นะสคท.สี่ภูมิภาคยื้อมายื้อมา จนถึงวันนี้ แล้วสคคท.เขาก็ยื้อยื้อเป็น ตัวนี้อย่าไปว่าเขาเขาต้องทำท่าดีใช่แต่ว่าทำยังไงให้ช้าที่สุด วันนี้ถ้าประกาศใช้เมื่อไหร่ พวกเราถ้าเราไม่พูดเรื่องนี้ต่อสาธารณะให้ครูได้รู้เราจะถูกประณามทั้งที่เราไม่ใช่เขาเลือกมานะ เราทำเองนะเราออกมาสู้เองครูไม่ได้สั่งนะผอ.เขตไม่ได้บอกนะพวกนั้นเงียบหมดนะ ถ้าจะว่ามีตำแหน่งใหญ่บอก ไปล่าลายมือชื่อขอเป็นผู้บังคับบัญชาครูต่อโอ้ยครูลงซื่อเขาจ้งมา แต่เขาไม่ได้ปกป้องอะไรเลยนะ เราต้องกล้าพูดความจริงให้ครูเขารู้ ท่านไปดูร่างพรบฉบับเนี่ยที่เป็นการบ้านที่พวกเราต้องช่วยกันคิดว่าจะทำยังไง ร่างพรบอยู่ในสภาขนาดเนี่ยมาตรา 11 วงเล็บ 2เขาให้บุพการีไปเปิดดูในพจนานุกรม บุพการีแปลว่าบิดามารดาปู่ย่าตาทวด จัดการศึกษาให้บุตรหลานได้โดยไม่ต้องขออนุญาตใครรัฐสนับสนุนงบ เด็กที่พ่อแม่สอนนี่ ได้เท่ากันกับเด็กไปโรงเรียนของรัฐ มาตรา 11 วงเล็บ 2 นะ มีสวมีสสคนไหนเล่าให้ท่านฟังแบบนี้ไหม พูดความจริงให้ฟังแบบนี้ไหมพูดให้ครูฟังแบบนี้ไหม ไม่ต้องขออนุญาตนะและถ้าราชการหรือใครที่เป็นราชการไปสร้างเงื่อนไขให้ใครจะสอนลูกหลานเขาเนี่ยต้องขออนุญาต มีเงื่อนไขว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้ต้องขออนุญาตผิดห้ามเด็ดขาดห้ามเด็ดขาดเลยนะ ในมาตรา 13 ท่านไปดูห้ามเด็ดขาดเลยห้ามให้เขามาขออนุญาตเพียงแจ้งให้ทราบแล้วจัดได้เลยใครจะจัดก็ได้ มาตรา 11 วงเล็บ 2 มาตรา 13 มาตรา 13 มาตรา 11 วงเล็บ 3 เอกชนหมายถึงบุคคลธรรมดา คณะบุคคล หรือนิติบุคคล จัดการศึกษาตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะ จนถึงอุดมศึกษาเลย จัดเลย คนคนเดียวจัดก็ได้นะ คณะบุคคลจัดก็ได้นะ พี่สุริชัยคำศรีมาดีใจมากครับ แล้วก็นิติบุคคลก็คือตั้งโรงเรียนตั้งมหาวิทยาลัยจัดก็ได้ จะเหลือให้ครูเราสอนไหมเนี่ยเด็ก ไปดูมาตรา 11 วงเล็บ 5 เอาย่อๆนะครับ โรงเรียนของรัฐที่จัดการศึกษาระดับอนุบาลและระดับประถมศึกษา รัฐจะมอบหมายให้เอกชนเข้าบริหารจัดการหรือดำเนินการโดยใช้ทรัพยากรของรัฐก็ได้ จบไหม ผมพูดผมรับผิดชอบนะ ผมยืนยัน ไม่ใช่ว่านึกได้แล้วมาพูด ผมพูดเรื่องนี้ตั้งแต่กฎหมายเริ่มร่างนะ มันเอาไปเบิดแล้ว มันบ่ให้เขาสอนแล้ว โรงเรียนของเราที่สอนอนุบาล ที่สอนประถม รัฐให้เอกชนเข้าไปเทคโอเวอร์ ไม่ต้องออกเงินอะไรเลยนะ เข้าไปใช้ได้เลย ใช้ในโรงเรียนนั้นอุปกรณ์สารพัดเอาไปหมดเลย นี่ 11 วงเล็บ 5 ท่านไปดู เท่านี้ยังไม่พอ ไปดูมาตรา 19 และ 20 มาตรา 19 ท่านอ่านเต็มๆนะ มาตรา 20 ท่านดูวรรคสุดท้ายนะ เนื้อหาตรงกันว่า การจัดการศึกษาระดับอนุบาล ในโรงเรียนของรัฐ หรือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้ารัฐเห็นว่าให้เอกชนจัด จะประหยัดและมีประสิทธิภาพดีกว่า จะสนับสนุนเงิน หรือทรัพย์สินให้แก่ผู้เรียน หรือสถานศึกษาเอกชนแทนจัดเองก็ได้ เข้าใจไหมท่าน เขาเป็นผู้อ่านแค่นี้กับที่พวกเข้าใจมันก็พูดได้ให้ครูบาอาจารย์อ่านน่ะท่านชมรมครูประถมศึกษาจังหวัดศรีสะเกษท่านอุดมและคณะส่งเอกสารพวกเนี้ยไปถึงครูทุกโรงเรียนหลายรอบแล้วอ่ะเงียบคือพอเข็มจะปากนี่มิดนี่โรงเรียนของรัฐที่เปิดประถมเปิดอนุบาลภาคบังคับนะ สรุปได้ว่าวรรคสองนี้มีเจตนาจะกระจายอำนาจการจัดการศึกษาโดยลดบทบาทของรัฐจากการเป็นผู้จัดการศึกษาอยู่ในปัจจุบัน ไปเป็นผู้ดำเนินการให้มีการจัดการศึกษาหรือ ไปเป็นผู้จัดการให้บุพการีคือบิดามารดาปู่ย่าตาทวดหรือผู้ปกครอง ตามมาตรา 11 วงเล็บ 2 หรือเอกชนจะเป็นบุคคลธรรมดาคณะบุคคลหรือนิติบุคคลตามมาตรา 11 วงเล็บ 3 เป็นผู้จัดการศึกษาเพื่อคุณวุฒิให้ทั่วถึง เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการศึกษาภาคบังคับอย่างมีคุณภาพทัดเทียมกัน ถ้าไม่แก้มาตรานี้พรบนี้ผ่านสภาประกาศใช้รัฐไม่จัดการศึกษาภาคบังคับเอง แล้วข้าราชการครูอนุบาลประถม และมัธยมต้นการศึกษาภาคบังคับ จะเอาไปไว้ไหน เขาจะเอาไว้ทำไมเอาไว้เฮ็ดพอ เมื่อรัฐไม่จัดการศึกษาภาคบังคับข้าราชการครูเหล่านี้จะเอาไปไว้ไหน หมายเหตุไว้ให้ท่านเข้าใจ ข้อความที่ผมสรุปเนี่ยอ้างอิงโดยเทียบเคียงกับร่างรัฐธรรมนูญมาตรา 286 วงเล็บ 1 ที่บัญญัติว่ากระจายอำนาจการจัดการศึกษาโดยลดบทบาทของรัฐจากการเป็นผู้จัดการศึกษาให้เป็นผู้จัดให้มีการศึกษาส่งเสริมสนับสนุนกำกับ มันไปแบบนั้น ผมนึกว่าความหวังของแผ่นดินวันนี้คือท่านพิพัฒน์ กาลพัฒน์ไม่ใช่เบา ฝากไว้ ไม่ได้ฝากอนาคตของข้าราชการครูเท่านั้นเด็กด้วย อนาคตของชาติด้วยนี่ถ้าเป็นแบบนี้ท่านเชื่อเหรอ ว่าบ้านเมืองจะเจริญยิ่งกว่านี้ อยากจะ ให้ท่านเข้าใจอีกนิดหนึ่งไปดูในรายละเอียดมีเยอะ เดี๋ยวเวลาอีกไม่กี่นาที เราเรียกร้องผอ.โรงเรียนเกษียณแล้วไม่ให้มาสักที ครู ย้าย ครูเกษียณครูออกไม่ส่งมาให้สักทีขาดครูขาดครูเราเรียกร้องถึงภารโรง เขาสิให้จังไร เพราะท่านเราต้องไปบอกครู อายเขา เรามาดูกฎหมายตรงนี้ก่อน ในมาตรา 20 นะมาตรา 20 เขาเขียนไว้ดีมากนะ บัญญัติว่าได้บัญญัติมาตรฐานโรงเรียนของรัฐทุกโรงเรียนในปัจจุบันไว้ว่า แต่ละโรงเรียนจะต้องมีสถานที่มีอุปกรณ์การศึกษามีครูและบุคลากรอื่นที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาที่ครบถ้วนตามความจำเป็น เขียนไว้ดีมากมาตรา 20 นะ และชัดเจนมากแต่ ไปดูมาตรา 14 วงเล็บ 9 ไปดูมาตรา 14 วงเล็บ 9 เขียนว่า กับเขียนว่า โรงเรียนใดที่รัฐไม่สามารถจัดบุคลากรพื้นฐานให้ได้จนเป็นเหตุให้ไม่สามารถจัดการศึกษาให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามมาตรา 6 และ เป้าหมายตามมาตรา 8 ได้อย่างมีคุณภาพ หรือมีเหตุอื่นอันสมควร หรือมีเหตุอันสมควรอื่นที่คณะกรรมการนโยบายกำหนดจะรวมโรงเรียนเข้าด้วยกันก็ได้ กำหนดมาตรฐานโรงเรียนไว้อย่างดีเลยเราภูมิใจมากว่าโรงเรียนเท่าที่ต้องได้แบบที่เขาว่าแต่มาตรา 14 วงเล็บ 9 เขาว่าถ้าจัดคู่ให้บ่ได้ตามเกณฑ์นั้นจะรวมโรงเรียนเข้าด้วยกันก็ได้ สรุปถ้าโรงเรียนขาดครูหรือขาดผอ.โรงเรียนก็ควบรวมได้ ก็ในเมื่อรัฐบาลมีนโยบายจะยุบจะควบรวมอยู่แล้วเราต่างเรียกร้องขอครูขอผอ.เกษียณไปยังไม่ได้คืนเขาไม่ให้เขา ก็ให้เราเขาคอยให้พรบการศึกษานี้ผ่านสภาประกาศใช้ยุบเลย เขาคอยแค่นั้นเขากระทวงมือเขาเดี๋ยวพี่หน้าให้เด้อพี่หน้า ถ้าเราไม่รู้ทันเราก็ถูกหลอกเดี๋ยวเขารู้คือเดี๋ยวท่านพิพัฒน์เดี๋ยวท่าน ประธานสกทดร.วีระบูล ไปขยับแรงขึ้นเดี๋ยวเขาเกณฑ์เลื่อนวิทยาฐานะออกมาอีกเลยเกณฑ์ใหม่เอาคนที่ส่งแล้วตกทบทวนวุ่นไปยุ่งหันอีกไร เฮ้ยเขาว่าคู่โง่โง่คือเขาว่าไอ้ดีบอก วนอยู่มองนี่ไรเขาว่าให้มาร่วมสู่นะแต่กิติสาวุฒิดาวเนี่ย ได้เป็นข้าราชการนะ ในกฎหมายครูไม่ได้เป็นข้าราชการนะ ถ่ายโอนเวิร์ดเนี่ยมาไปเอกชนเวิร์ดแต่ละขอจะไม่เหลือความเป็นข้าราชการ ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่เป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพจริงๆไม่ใช่ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแบบที่เขียนคือบัตรประชาชนใบหนึ่งเท่านั้นเอง อีกใบหนึ่งเท่านั้นเองนะบัตรประจำตัวอีกใบหนึ่งเท่านั้นนะ เพราะว่าครูไม่ใช่วิชาชีพควบคุมและไปดูในมาตรา 35 นะมาตรา 35 มาตรา 57 มาตรา 58 และไปดูมาตรา 16 ประกอบ ครูเงินเดือนอนุบาลน้อยที่สุดประถมมากขึ้นมาหน่อยมัธยมต้นมากขึ้นมาหน่อยม.ปลายมากที่สุดแต่กี่บาทไม่รู้ ครูใหญ่มีเงินเดือนมากกว่าครูน้อยเหมือนประเทศพม่าเป๊ะเลยนะนี่ ไปดูนะผมเนี่ยเป็นคนพูดถ่ายรูปไว้แล้วใช่ไหมถ่ายวิดีโอไว้เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ แล้ววิชาชีพในนั้นไม่มี ไอ้ความเป็นวิชาชีพชั้นสูงที่เราว่ามันต้องมีไอ้นี่มีไอ้นี่ไม่มี มันใส่ซื่อๆว่าครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงใส่ให้ซื่อๆใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมีแต่ว่าใครก็มาเป็นครูได้นะในนี้นะ ไปดูมาตรา ที่หลายมาตรา ครูต่อไปเนี่ยใครก็มาสอนได้นะเพราะเขาตั้งสถาบันหลักสูตรใช่ไหม เฮ็ดหลักสูตรไทย มีคู่มือคำแนะนำมีคู่มือครู ออกแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนให้แล้วส่งให้ประชาชนด้วยส่งให้ท้องถิ่นด้วย ว่าต้องเยี่ยงกู้มาสอนตามนั้นเลยนะความคิดก่อนปี 2521 ทำแบบนี้ วันนั้นสมัยนั้นครูไม่มีปริญญานะ ปริญญาตรีจังหวัดนึงมี5 คนก็เยอะแล้วอ่ะแต่วันนี้ครูมีแต่ด็อกเตอร์มีแต่ปริญญาโทเต็มบ้านเต็มเมืองยังจะมาทำแบบนี้แสดงว่าเขาไม่เอาครู ไม่ใช่ครู5 ปีแล้วนะลดแล้วนะลดแล้ว ผมดูแล้ว มาตรา 35 57 58 มาตรา 16 เงินเดือนครูจะไปอีกแบบหนึ่ง ครูจะเหมือนกันกับทนายนะ ครูเนี่ยจะเหมือนกันกับทนายแหละ บางคนกับมีลูกค้า มีลูกความบางคนบ่มีเบิดปีบ่มีลูกความ จะเป็นเหมือนกันครูไม่ใช่อัยการแล้วนะ ความเป็นวิชาชีพชั้นสูงอยู่ในร่างพรบการศึกษาแห่งชาติจะเหมือนกับเพื่อนผมนะ เพื่อนผมเนี่ย เกิดมาพ่อแม่ตั้งชื่อให้เลยว่า อำเภอ ชื่ออำเภอ เข้าโรงเรียนนั่งด้วยกันเด็กชายอำเภอมาครับเด็กชายตลอกมาครับมาด้วยกัน มันก็ผ่านโรงเรียนเรื่อยผลสุดท้ายผมได้เป็นครูนะ โตขึ้นมา15ไปทำบัตรประชาชน นายอำเภอครับ โตมาไปไหนเขาเรียกนายอำเภอครับเอาเชิญนายอำเภอก็เป็นนายอำเภอนะชื่อเขานะ แต่ว่าทุกมือเขารับจ้างทั่วไป เขาไม่ได้เป็นครูเหมือนผมนะแต่เขาไปไหนนายอำเภอนายอำเภอเขาเรียก นี่ครูเราเป็นวิชาชีพชั้นสูงเหมือนกันกับนายอำเภอเพื่อนผมวะนี่ บัญชีเงินเดือนกับบ่มี ข้าราชการก็บ่ได้เป็น เอาสกสคสวัสดิการสวัสดิภาพ ไม่ได้มีแตกต่างถ้าเป็นข้าราชการก็ไม่ได้มีแตกต่างจากคนอื่น วิชาชีพที่ซ้ำข้าราชการพลเรือนบอก ทั้งหมดมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว จึงฝากท่านว่า ทำไมสสสว เลขาผู้บังคับบัญชาของเราเลขาสบท ผอ.เขตทั้งประเทศ ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของเราไม่พูดความจริงให้เรารู้ ให้เราเข้าใจ จะให้ครูรู้ตอนที่เขาจะปลดเลยบอกให้ออกจากราชการ ด้วยเหตุทดแทน บ่มีงานให้เฮ็ดนะ วันนั้นให้รู้เกิดประโยชน์อะไร ต่อครูและต่อประเทศชาติผอ.เขต และสสนักการเมืองทั้งหมดวันนี้คิดได้แค่นี้เหรอ ไปบอกครูให้รู้พวกนี้นะครับ เพื่อต้องการให้เขาออกมาสู้ที่เราวางแผนเอาไว้ แต่เวลาออกไปข้างนอกท่านอย่าเอาเรื่องผลประโยชน์ของครูพวกนี้ไปต่อสาธารณะ ให้เก็บเอาไว้ยื่นเงียบๆแต่ออกไปข้างนอกนี่บอกเลย มาตรา 11 วงเล็บ 2 จัดโดยไม่ต้องขออนุญาตจัดได้เลยนี่ผู้ปกครองพ่อแม่จัดได้เลยไม่ต้องขออนุญาตและ